สวัสดีชาว Minecraft ทุกคน ฉันชื่อว่ามาร์ค เป็นเจ้าของ Minecraft Thailand วันนี้ฉันจะมารู้จักกับทุกคนอย่างเป็นทางการ หลังจากนี้กฎทุกอย่างใน Minecraft ฉันจะเป็นคนตัดสินใจ และถ้าใครฝ่าฝืนกฎ คนนั้นจะโดนโทษแบน1 เดือนห้ามเล่น Minecraft อีก
กินเท่ไหม
ฮ่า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 ยังไงซะ พวกเธอก็ต้องเชื่อฟังฉัน หลังจากนี้ทุกคนต้องเข้ามารายงานตัวที่ออฟฟิศของฉัน ฉันไปละ ฮ่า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 
A few moments later.
ตอนนี้พวกคุณก็มารายงานตัวกับฉันเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวล ฉันจะเริ่มทำการอัปเกรด Minecraft Thailand ของเราให้ดียิ่งขึ้น เชื่อใจและไว้ใจฉันเถอะ วันนี้แยกย้ายกันได้ ฉันไปละ
ทางเข้าหมู่บ้าน Youtube เบอร์ วันนี้มันอะไรกันเนี่ย เรียกรวมตัวทำไมก็ไม่รู้ น่าเบื่อชะมัด ขึ้นไปพักบนบ้านดีกว่า เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันน่ะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องแนะนำเลย